เปิด หก คนดังชอบกินทุเรียนมาก เห็นแล้วน้ำยายใหญ่นะครับ เพราะว่าอร่อยเกินห้ามใจ ผลสีเหลืองทอง เนื้อแน่น กลิ่นหอมชวนหิว เป็นใครจะอดใจไหวแล้วครับ จะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ คนที่ หก มิว นิษฐา คลั่งรักทุเรียนขั้นสุดครับ ขนาดว่าตอนท้องแพ้หนักขนาดไหน แต่ก็ต้องกินทุเรียนให้ได้ จัดเต็มถึง สาม ลูกภายใน หนึ่ง อาทิตย์ กินคนเดียวไม่แบ่งใคร แถมมิวครับมีความเชื่อว่าทุเรียนจะดีต่อเด็กในครรภ์กินแล้วลูกจะฉลาด แต่ดูเหมือนว่าโตมาหนูมารินจะไม่ค่อย love ทุเรียนเหมือนกับคุณแม่มิวสักเท่าไหร่นะครับ พอลองให้ชิมปุ๊บสีหน้าไม่ไหว งั้นไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวแม่มิวจัดการเอง ของโปรดอยู่แล้ว เข้าทางไปใหญ่เลยแหละครับ คนที่ ห้า ณเดชน์ คุกิมิยะ แฟนพันธุ์แท้ หอบทุเรียนมากินกลางกองถ่ายละครไปเลยครับ โดยมีนางเอกสาวสวยคิมเบอรี่มาร่วมแจม พากันกินทุเรียนอย่างอร็ดอร่อย แม้ปากจะบอกว่าเพิ่งได้กิน แต่พอหันกล้องไปที่หลักฐาน โอ้โห เม็ดคาจานเยอะมากครับ อิ่มหนำสำราญเบิกบานใจกันขนาดนี้ ไม่รู้ว่าเข้าฉากถ่ายละครต่อ เพื่อนๆร่วมเฟรมจะมีอาการอย่างไรบ้าง แต่ที่แน่ๆ don't care ขออร่อยไว้ก่อนนะครับ คนที่ สี่ นุ่นวรนุช สาวกทุเรียนตัวจริงเสียงจริงครับ เป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่เฝ้าคอยฤดูทุเรียนมาตลอดทั้งปี และไม่พลาดที่จะกว้านซื้อทุเรียนมากินให้จุใจ พร้อมกับโพสต์ภาพของโปรดลงโซเชียล ยั่วน้ำลายแฟนคลับ จนต้องไปหาซื้อมากินตามกันครับ เพราะว่าลีลาของนุ่น Enjoy Eating สีหน้าแววตาสุดฟิน จะกี่พูนุ่นก็สู้ไม่ถอย ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำหนัก กินเสร็จออกกำลังกายต่อสบายใจไปอีกครับ คนที่ สาม ชมพู่อารยา ยอมใจในความ love ทุเรียนของแม่ชมจริงๆนะครับ สรรหามากินแทบจะทุกสายพันธุ์ ขอให้เป็นทุเรียนแม่ชมไม่มีเกี่ยงครับ กินได้ทุกที่ทุกเวลา ถึงขนาดว่าพกทุเรียนขึ้นรถไปกิน จนเพื่อนต้องบ่นแล้วครับ กลิ่นมันแรง แต่งานนี้แม่ชมสู้กลับด้วยการจิกกล้องยิ้ม พร้อมกับกินทุเรียนยั่วๆโชว์ไปเลย แถมความชอบยังส่งต่อผ่าน ดี เอ็น เอ จากแม่สู่ลูกนะครับ บอกเลยว่าพี่สายฟ้าพี่พายุเห็นทุเรียนปุ๊บต้องวิ่งเข้าใส่ปั๊บครับ คนที่สอง อั้มพัชราภา เป็น เอฟ ซี ตัวยงสาวกทุเรียนขนาดแท้ครับ ชอบกินเป็นชีวิตจิตใจ เคยกินติดต่อกันวันละลูกก็กินมาแล้วครับ หรือนี่จะเป็นเคล็ดลับความสวยฉบับซุปตาตัวแม่ และแม้ว่าไฮโซพกแฟนหนุ่มจะไม่ปลื้มกลิ่นทุเรียนสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคในความรักครับ เพราะอ้ำบอกว่ารักอ้ำก็ต้องรักทุเรียนของอ้ำด้วยนะ ไม่กินไม่ว่าแต่ต้องทนให้ได้ ยังไงอ้ำก็จะไม่เลิกกินทุเรียนเด็ดขาด สู้ๆนะครับไฮโซโพก คนที่หนึ่ง ชาคริตแย้มนาม นอกจากจะชอบกินทุเรียนแล้วนะครับ เขายังเป็นเจ้าของสวนทุเรียนรายใหญ่ มีผลผลิตงอกงาม ขนไปขายที่ตลาดแต่ละทีเป็นคันรถครับ ขายทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ทำรายได้เป็นจำนวนมาก สมกับเป็นเศรษฐีสวนทุเรียน และข้อดีของการปลูกเองกับมือคือ อยากกินเท่าไหร่ก็ได้ ตัดสดๆลงมากิน อร่อยเกินต้าน เป็นของโปรดของทั้งครอบครัวครับ โดยเฉพาะบักโพน้อยนั่นเอง